ทำอะไรอยู่ แม่จันก็ใกล้
เออแม่ที่เกลือใกล้มาวนแม่นี่แม่ เกลือใกล้เบิ่งสิป้าสิปกหัวไอ้ทิพย์ละ เอาไอ้ม่อนเก่งแม่นหลาน
สวัสดีพี่ทิพย์ดิไอทิพย์นอน
มีการถ่ายคลิปอีก
เออ
โอ้มาสองสาว
อืม
ไม่ได้ไปใส่วันนี้นะ
อยู่เหือนโอ้ไปว่าจะไปมาแล้วมื้อ
ไปมาแล้ว
ไปมาละ
เช้า ไปอันเก็บผักที่เช้าคน6 โมง
อันนี้ไอทิพย์หาก็เห็นตัวจริงเพิ่นเนาะแต่ละเทื่อเห็นแต่อยู่ในคลิป
มีจะได้สาว
ยิ้มยิ้มยิ้มกว้างๆเนี่ย
ตัวจริงไอ้ทิพย์ก็คือกับอันยุกอง
คืออยู่บ่
คือกันเลย
คือกันเลยบ่
คือเนาะ
งาน
เห็นแล้วฮู้เลย
คือตอนยุกองเลยนะ
นะ
เอานางลูกเอาม่อนมาเต็งไม่ลูก
กีฬาเดี๋ยวก็เดี๋ยวนั้นติ
ได้
บ่ยอก
อันขี้ร้ายให้มันอู้คำ
งามเลิศสุดๆวันนี้นะ
โอ้ยบ่ได้คมเลย
ตะแรงไม่ได้ไปใช่ไหมบ่
เออ
ยังบ่มีแผน
ยังบ่คิดบ่ออกเลยนะ
เอ๊ะกินนี้ยังซุ่มแซวกันบ่
กินก็กินเอ้ย
กินยังอ่ะ
จักบ้านนี่ก็บ่มีนะสุ่มเจ้า
ไปซุ่มเฮือนค่อยบ่
อยู่ไสอยู่อันพูดมา
อยู่นองป่าอันนั้นว่าเอามองแย่เอาวะ
มองเนี่ยได้ไหม
ไอ้กงบ่อยู่เอาได้ติ
ไอ้แสง เออไอ้นิก
ไอ้แซงบ่มีปลาเออบ่มีหม้อ
<laughs> มีป่าไอ้กงไปเสือ
โอ้โห
กินข้าวสวยละ
โอ้ยหากินข้าวเช้า
ถ้ากินข้าวเช้ามื้อตะกี้นี่
ว่า
แม่
นมมันมดขุ่นว่ะมันคือมดตรงนี้ว่ะ
ตอนนี้รถอยู่ที่เฮือน
กินเข้าไปหมดเลย
21
น้องอู้คำนั่นเองเนาะทุกคน
แต่ดีให้เสีย
หากก็ไปอันนั้นมา
เบิ่งกระยาบริจาคเครื่องอ่ะ
โอ้
ไปช่วยเพื่อน
แล้วแล้วบ่
แล้ว
แล้ว
มีเครื่องมาลายอยู่บ่
อันนั้นมีข้าว
อืม
แล้วก็
ได้ครบทุกหลังคาเฮือน
เขาแล้ว
อืม
มีข้าวแล้วก็อีหยังอีกก็เขาลืมละมีข้าว
ดีแล้ว
ผ้าห่มมีผ้าห่มกับเครื่องนุ่ง
กับผ้าห่มมา นี่แม่จัน
อีแม่ได้เสื้อตัวนี้
แม่ได้เสื้อสองผ้าห่มผืนหนึ่ง
เออ
ข้าวท่งหนึ่งท่งหนึ่งกับ6 โลแม่สั่ง
ข้าวเหนียววะข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าบ่ลูกข้าวอันนี้เป็นข้าวเจ้าได้
โอ้ น่าจะแม่นเนาะ ได้ทุกหลังคาเหือน 70ปลายวะหลังบ้านเฮา
แม่ ฮอดว่ะ
70
60เท่าไหร่ก็อีเมลวะ
60พอเด้อ
ตอนนั้นนั่นที่ไหนมาให้มา60 ปลายนี่แหละจักปลายเฮ้ยเดี๋ยวแม่กับบุฮูแต่หน่วยแม่ให้กับ18ละหน่วยแต่ละคนถ้ามีห้าหน่วยกับหน่วย10 ปลายคนนะ
แม่จันอยู่หน่วยซี่เนาะ
แม่น
อยากกินแกงหน่อไม้นะเนาะอูเนาะ
บ่มีนอนะ
เอาถอทงก็ได้ไป
ไปเอาวะเอาก็เอา
แกงนะ
เนาะทงมีวะ
ซื้อเอาได้เถอะตลาด
เฮ้ยอยู่เฮือนกูก็มีเนาะทงนะ
ว่า
เออเฮ็ดอันนิ่งกับแม่เฮ็ดอยู่
เอออีดี
เอออี
ลี่
อีลี่เฮ็ด
ลี่อันนี้นะ อีลี่ก็เป็นลูกสุดอันร้านสติ๊ก
ต้องไปได้เอาอันเบอร์ละไหวแบบกูอันอยู่ที่เทวว่านี้
ลืมฮอดซื้อ
บ่ได้ชู้หาเขาเนาะ
นอวะถ้านอสดก็มีแต่นอเฮาเลี้ยงหั่นเนาะ
มีวะ
นอผู้
บ่
บ่มีแล้ววะ
หมดแล้ววะนี่
ยามนี้มันหมดแล้ว
อืม
มันก็เป็นแต่ยามนี้
ให้ไอ้ปอมก็ขึ้นจนเมื่อย
บ่มีละ
อะไร
ให้ไอ้ปอมเลยให้อัน
เอามื้อเช้านี่ก็ไป
เออ
เอามื้อเช้าไปเก็บผัก
อ้าวแม่ไม่นางไปบ่ได้แล้วกูก็บ่กล้าไปแล้วเพราะว่าแม่ไม่นางไปบ่ได้
เมื่อวานนี้แม่ไม่นางว่าอันได้ว่าโน่นะคันได้แล้วมาปั่นเฮาได้โอ้ยเกือบบ่พอแกงก็สุดแล้วนางคำที่ไปเก่งเท่าเพิ่น
เออเราหาเก่งใช่ไหม
อะไร มือ
เออลาวเราก็เป็นห้านอกมาค่ายนะ
อืม อืมคันเราไปบ่ได้แล้วบ่ต้องไปมันบ่ได้ <laughs>
ไม่ได้
รถทางกลับมาฮอต1 โมง
12:30
เออ
ผู้เรียนเห็นให้นั่นเห็นนี้แล้ว1:30ก็จะได้นอน
เออ12 โมงกลางคืนน่ะ
เออออกแล้วเวียกอะไรแล้วหมดละ10
เออ ออก 9 โมงเช้า
โมงแล้วก็จะได้ออกมา
อืม
น่ากลัวมาก เห็นนะนั่น ขี่มานำทางนะอัน
เป็นผี
บอมันเป็นห้วยเนาะใกล้ใกล้ซีฮอดอันด้านเฮาใกล้ซีฮอดอันมองอันยินดีต้อนรับอันเข้าสู่น่ะมันมีห้วยอันนึงอยู่แคมทาง
อืมอืม เออเออ
กูมากลางคืนแต่เทื่อเห็นอันแสงไฟอันประมาณส่ำนี้แหละ
อืมแต่
ทุกเทื่อเลย
อยู่ใส่
อยู่แคมทาง
อยู่อัน
ต้องแม่นผีอัน
ดินต้อนรับเขาแข่งใส่สมบูรณ์ทันเด้เออเว้ย
มันเป็นอะไรก่อน
เขาอันเขาเมืองร้อง
เห็น
มันเป็นแซง
ซานเด้
มันเป็นแสงคล้ายๆดวงไฟแต่ว่ามันบ่แม่นไฟหั้นนะ
พี่ปอไปจ้า
บ่แม่นผีปอบกับผีโพงเนาะว่ามันบ่
สองอันนั่นแหละ
แม่น
เพิ่นก็ไปหาอยู่หากิน
เห็นทุกเทื่อเลยก็มาตอนดึกส่ำนั้นนะ
เออ
มันเป็นแซงอะไร
เออ
เป็นแสงคล้ายๆคืออันเฮาดังไฟนี่แหละแต่ว่ามันบ่แม่นมันเป็นแสงประมาณส่ำนี้แหละใหญ่ส่ำนี้แหละแสงอันเดียวเห็นทุกเทื่อเลยไอ้นี่ว่า
เออ อืม เออ
ผีปอบไอ้นี่ว่าเสีย
มันแมนแล้ว
เนาะบ่ปอบก็ผีโพงเนาะเพราะว่ามันหากินกินกบเขียด
เด้ตุกก็ยังถ่ายได้มื้อนั้น
เออตุว่าเห็นอัน
แม่นซะบ่
อืม
แซงอันนั้นขึ้นจากต้นมะพร้าวเหินประตูคือต้นมะพร้าวเหินประตูดอนอันดอนส่วนสปีหันละมันกลายไปเหือนอะอีตุกคุณ
ผี มันเอ็ดไปวะมันไต่ไป
เออ
บ่
พี่ไอ้นั้น
อันนั้นคนเห็นตลอดก็
แม่นซะบ่
อืม
พี่กระซื้อ
เพิ่นบ่มันเป็นอันเดอบ่แหละเพิ่นลิ้นอันนั้นน่ะ
ยิงคอง
มีข้องเขาเจ้าลองข้อง
อืม
คล้ายๆเอ็นไดเนาะเขาเอิ้นน่ะ อันโพงโพงหั่นน่ะ ปิ
คล้ายๆกับแบบว่าเขาเจ้า
โพงเลี้ยงหั่นน่ะ
เออเขาเรียกคองเหรอวะ
อืม
มีของแล้วเขาเจ้าเลี้ยงแล้วแบบกลางคืนแล้วเขาจะปล่อยมันออกหากินแล้วเขาจะปล่อยของ
อืม
เพราะว่าอยู่บ้านเราก็สิมี
บ่เคยบ่รู้
มีอยู่ป่ามันติบ่
ก็อยู่หนอนจำปาเดี๋ยวเอาคงเจอสุดหนึ่ง
นะ
มันก็น่าจะมีตลอดแต่เราบ่รู้
อืม แกงนอสิแกงต้นซ้วยนี่วะ
อืม
อิ่มเขาแล้วคิดจะเดี๋ยวออกตอนนี้
ไอ้กงมาอยู่กัน
แกงนอกไปเอาผักเน่าสมาเซอร์เนาะ
บ่ เออ
มีอยู่พวกเน่าน่ะมี
เนี่ย
นี่ผักเน่าก็มีต้นมันบ่มีผัก
บ่ฮั่นก็บ่มีอยู่แม่
นี่ก็เนาะ
มีไหมป้าจะได้กิน
4-5 ปีทุกคน อันนี้แม่นซุปผักขา
ซุปใส่ ไปเก็บมือเตา
ของน้องอูไปเก็บกับไอ้ทิพย์
หนาวเฮ็ดหนาวอ่ะ
ซิมก่อน ซิมแบบนางงาม ซิมจังได
แลบลิ้นออกมา ซุปใส่มังงา
ก็
อืม
กินอีกคำหนึ่ง
กินได้ไหม ยังติดใจอยู่
กูไม่กินโดนเลยนะ
ไม่ได้ไปกิน
เขาจะไปเอาอันใบยะนางจะแกงนอสู่ไอ้ทิพย์กิน โอ้ธรรมชาติ
เอาไปแก้ๆมา
เนี่ยใบแก่ๆ
อย่าดึงเวลาเด็ดเอา ຮ້ອນເນາະ ຢູ່ລ້ອງຊານຕອນສວຍລະຮ້ອນ.
ຫາກະຮ້ອນມື້ນີ້ຕິ.
ແຕ່ລະມື້ກໍໜາວເນາະ.
ມື້ນີ້ອັນແດດອອກໄວ ແຕ່ບໍ່ມີນ້ຳໝອກ.
ເອີເນາະ ມື້ເຊົ້ານີ້ວ່າຊິພາເອື້ອຍທິບໄປຖ່າຍຄລິບ ແລ້ວເຮີມີນ້ຳໝອກຫຼາຍໆ ແລ້ວໄປຍ່າງເລາະຕະຫຼາດ. ຕື່ນມາບໍ່ມີນ້ຳໝອກຈ້າ. ແຕ່ເຢັນດູ ອັນເລື່ອງເຢັນ ແຕ່ມັນບໍ່ມີນ້ຳໝອກ.
ມັນແດດອອກຕັ້ງແຕ່ 7 ໂມງ.
ແກງໜໍ່ກິນ.
ຕະກີ້ກໍເຫັນພຸ່ມໃຫຍ່ໆ ມັນຍາ ເອີ ນີ້ ນີ້ ມັນຢາກມືເຫ່ຍແລ້ວເນາະ.
ເຫ່ຍລະ ເຕັມລະ. ເຮັດຫຍັງສູ່ກິນ?
ວ່າເຮັດລາບເປັດ ແລ້ວກະປີ້ງປາ ແລ້ວກະຕຳບັກຫຸ່ງ ແລ້ວກະແກງເປັດ.
ໂອ້ ແຊບຢູ່ກໍຫຼາຍເນາະ.
ກິນໜ້ອຍດຽວກໍມາ. ພໍແລ້ວບໍ່?
ພໍແລ້ວ.
ຈະໄດ້ໄດ້ບໍ່? ພໍແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ ຍອງນີ້ກໍຂຽວພໍແຮງ.
ອັນນີ້ກົກໝາກນາວຫວາ?
ເອີ ສ່ວນກໍມີແຕ່ຫຍ້າ. ອັນນີ້ເອົາບໍ່?
ເອົາໄປແຍງ ຊິບໍ່ຕາຍຊະວະ. ເຮົາກໍມີຫວາ?
ປ້າ ຂອງເຮົາຍາວແທ້ຍາວວ່າ ງາມແທ້ງາມວ່າ.
ຫອມກໍລະ ເກັບຜັກຂະແຍງກໍໄດ້.
ໄປ
ເອົາປະຕູສວນກ່ອນ. ກະດີດ ກອງນີ້
ມີປ້ານຳໄອ້ທິບ
ຮະ ຈະລົດເຍອະເມືອຫວາ?
ບໍ່ ດຽວຈະ
ເອົາກ່ອນ.
ໄປເຈີກັນຢູ່ພຸ້ນຫວາ? ເອີ ໄປຖ່າຍຢູ່ທາງເຂົ້າກໍໄດ້ເດີ. ບາຍບາຍ.
ເອົາລົດເອົາປ້ອມໄປຫວາ?
ເອີ ແລ້ວໃຫ້ເພິ່ນເມືອນຳອັນນັ້ນເອົາເນາະ. ໄປ ເຮົາຈະໄປແກງໜໍ່ກັນຢູ່ທີ່ເຮືອນນ້ອງລົດເອງເນາະທຸກຄົນ.